มาติดตามข่าวที่น่าสนใจในช่วงที่สองกันต่อค่ะ ช่วงนี้ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่ภาคใต้ค่ะ
ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้ลงพื้นที่ติดตามปัญหาน้ำท่วมที่จังหวัดพัทลุงพร้อมทั้งมอบแนวทางปฏิบัติงานแก่ตำรวจและสมาชิกอปพรขอให้ปฏิบัติงานให้ประชาบริการประชาชนให้ได้รับความสะดวกและก็ปลอดภัยมากที่สุดค่ะ พลตำรวจโทชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เดินทางมาติดตามปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพัทลุงโดยมีนายสุชาติสุวรรณกาศรองผู้ราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมหัวหน้าส่วนราชการต่างๆร่วมการต้อนรับ และนำลงพื้นที่ให้แก่ให้นโยบายแก่ผู้ปฏิบัติงานจุดตรวจร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่จังหวัดพัทลุงณบริเวณหน่วยบริการประชาชนโพทองตำบลชมวงอำเภอควนขนุนซึ่งเป็นจุดตรวจที่มีจำนวนรถวิ่งผ่านจำนวนมากเนื่องจากเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางระหว่างจังหวัดและเป็นทางสู่ภาคใต้ตอนล่าง ในการนี้นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มอบแนวทางปฏิบัติงานแก่ตำรวจและสมาชิกอปพรที่ปฏิบัติหน้าที่ตามจุดตรวจต่างๆในพื้นที่อำเภอควนขนุนขอให้ปฏิบัติงานให้บริการประชาชนให้ได้รับความสะดวกปลอดภัยมากที่สุดขณะเดียวกันก็ให้ช่วยกันดูแลป้องกันอาชญากรรมด้านอื่นๆด้วย จากนั้นนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เข้ารับการบรรยายสรุปปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพัทลุงซึ่งพบว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดพัทลุงทำให้เกิดภาวะน้ำหลากเข้าสู่บ้านเรือนประชาชนและบริเวณพื้นที่เกษตรในที่ลุ่มที่ลุ่มต่ำหลายตำบลนะคะแต่น้ำสามารถลดลงเข้าสู่ภาวะปกติได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันประชาชนได้รับความเดือดร้อนไม่มากนักส่วนความช่วยเหลือทางจังหวัดได้ประสานกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่เช่นกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สอง เข้าช่วยเหลืออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่น้ำหลากนอกจากนี้นะคะทางท้องถิ่นต่างๆยังสามารถดูแลประชาชนได้ สำหรับแนวทางป้องกันปัญหาระยะยาวทางจังหวัดพัทลุงได้เสนอของงบประมาณในการจัดทำระบบป้องกันน้ำท่วมระยะยาวแล้วซึ่งคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณจำนวนหนึ่งร้อยล้านบาทเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งหากสามารถดำเนินการแล้วเสร็จจะทำให้ปัญหาน้ำท่วมจังหวัดพัทลุงน้อยลงอย่างมากค่ะ
สำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะก้อนเพาะปลูกมหัศจรรย์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้การปลูกต้นไม้ของคุณกลายเป็นเรื่องง่ายค่ะด้วยคุณสมบัติในเรื่องของการดูแลง่ายแล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยจึงเหมาะกับคนเมืองที่ไม่ค่อยมีเวลามากนักติดตามในเกษตรธุรกิจค่ะ
อีกทางเลือกสำหรับคนเมืองที่รักการปลูกต้นไม้ ด้วยนวัตกรรมก้อนเพาะปลูกมหัศจรรย์ ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยให้การปลูกต้นไม้กลายเป็นเรื่องง่าย เพราะมีคุณสมบัติดูแลง่าย ไม่ต้องคอยใส่ปุ๋ย หรือพรวนดิน อีกทั้งปลูกได้ในพื้นที่จำกัด และไม่ต้องใช้ดิน จึงสอดรับกับไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดี และช่วงเกษตรธุรกิจวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับก้อนเพาะปลูกมหัศจรรย์ที่ตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ซึ่งป้าจารุประจุ ผู้ดูแลบูธก้อนเพาะปลูกมหัศจรรย์บอกกับเราว่า ก้อนเพาะปลูกมหัศจรรย์เป็นผลงานของคุณอรชุนแก้วกังวาน กรรมการผู้จัดการบริษัทรุ้งสวรรค์จำกัด ซึ่งบุกเบิกมาตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และปัจจุบันยังเป็นผู้ผลิตรายแรกและรายเดียวในประเทศไทย สำหรับวิธีการปลูกนั้นก็ง่ายแสนง่าย เริ่มจากนำก้อนเพาะปลูกไปแช่ในน้ำประมาณ สองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นขุดหลุมบนก้อนเพาะปลูกเพื่อทำการปลูก ซึ่งทำได้หลากหลาย ทั้งเพาะเมล็ดปักชำ หรือย้ายกล้ามาปลูกเป็นต้น ส่วนการดูแล แค่วางก้อนเพาะปลูกในพื้นที่ร่มหรือกลางแจ้ง ตามความเหมาะสมของพืชแต่ละชนิด จากนั้นรดน้ำดูแลตามปกติ หรือในกรณีไม่มีเวลารดน้ำให้วางแช่น้ำบนถาดรอง ก้อนเพาะก็จะดูดน้ำไปเลี้ยงลำต้นได้เอง โดยไม่ต้องคอยรดน้ำ
เอาก้อนนี้ไปแช่น้ำนะคะ พอมันนิ่มแล้วก็เอาต้นไม้ลงไปปลูก ต้นไม้ลงไปปลูกต้นจะปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ แต่ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนให้มันนิ่ม ค่ะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ลงไปได้ทุกชนิด ก็มีพวกทรายพวกอะไรปุ๋ยอะไร กากมะพร้าวอะไรอะ ผสมกันเข้าแล้วเขาไปใส่เครื่องอัด อัดออกมาเป็นบล็อกอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอะไรเลย เราแช่น้ำเสร็จแล้วเอาต้นไม้ลงไปเลย แล้วเราก็ต้นไม้ก็ดูแลไปรดน้ำไปแค่นั้นนะคะ
และเนื่องจากเป็นนวัตกรรมการปลูกพืชที่ไม่เคยมีมาก่อน ผลงานชิ้นนี้ได้จดสิทธิบัตร รวมถึงได้รับรางวัลการันตีคุณภาพมากมาย เช่นโอท็อปแชมเปี้ยนห้าดาว และชนะเลิศสินค้าจังหวัดปทุมธานี และในปัจจุบันก้อนเพาะปลูกมหัศจรรย์ได้พัฒนารูปทรงให้สามารถใช้ตกแต่งบ้านและสวนได้อย่างเหมาะสม เช่นดัดแปลงเป็นม่านไม้น้ำ กระเช้า กระถางก้อนเล็กๆ สามารถเชื่อมต่อเป็นรูปสัญลักษณ์ หรือตัวอักษรต่างๆได้ ราคาขายตั้งแต่ สามถึงสองร้อยแปดสิบ บาท ในด้านช่องทางตลาดนั้นเน้นออกงานแสดงสินค้าโอท็อปและงานสินค้าตกแต่งบ้านสวน รวมถึงร้านขายต้นไม้สั่งซื้อไปขายต่อ ส่วนกลุ่มลูกค้าหลักคือคนเมืองที่รักการปลูกต้นไม้ แต่มีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่และเวลา จึงมักซื้อไปปลูกต้นไม้ นอกจากนั้นยังมีกลุ่มสถาปนิก หรือวิศวกรซื้อไปตกแต่งโครงการหมู่บ้านจัดสรรต่างๆ นอกจากนั้นยังส่งออกไปต่างประเทศด้วย โดยลูกค้ามาจากทั้งยุโรป ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เป็นต้น มียอดผลิตเพื่อขายประมาณ หนึ่ง ตู้คอนเทนเนอร์ต่อเดือน หรือเทียบเป็นรายชิ้นสินค้าขนาดกลางถึงใหญ่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน ชิ้นต่อเดือน สำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ก้อนเพาะปลูก สามารถเข้ามาดูงานหรือขอความรู้เพื่อนำไปต่อยอดได้ที่ บริษัทรุกสวรรค์จำกัด ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หรือติดต่อคุณอรชุนแก้วกังวาน โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า ตะวันโคตรมงคุณถ่ายภาพ ทีมข่าว K-Station รายงาน ค่ะมาต่อกันที่โคราชนะคะ ก็เปิดงานดอกไม้ในสายหมอกรับลมหนาว เข้าดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ท่ามกลางดอกไม้เมืองเหนือนานาพันธุ์ค่ะ ที่ห้องอรพิมโรงแรมสีมาธานี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ดร.วินัยบัวประดิษฐ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยร้อยตรีหญิงระนองรักสุวรรณชวี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานดอกไม้ในสายหมอก ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณถนนสาย สามศูนย์สี่ ปักธงชัย กบินทร์บุรี หลักกิโลเมตรที่ หกสิบ อำเภอวังน้ำเขียว โดยการจัดงานดอกไม้ในสายหมอกครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมาทั้งนี้นะคะ ไฮไลท์ของงานคือการจัดแสดงดอกไม้เมืองหนาว และพันไม้นานาชนิด ที่จะเบ่งบานให้นักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามตลอด หกสิบเอ็ด วัน อาทิต้นพิทูเนีย สนมังกร บลูฮาวาย คริสต์มาสขาว กุหลาบดอกโต ดอกผีเสื้อ การแสดงและการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อของอำเภอวังน้ำเขียว การจำหน่ายสินค้าชุมชน นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมการแสดงจากนักเรียนของโรงเรียนในสังกัดอบจ.และร่วมเคาน์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ท่ามกลางไม้ดอกในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อีกด้วย โดยผู้ที่สนใจจะเดินทางไปท่องเที่ยวในงานดอกไม้ในสายหมอก ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ สี่ สอง หก ศูนย์ สี่ สี่ สอง ค่ะ
กรมควบคุมมลพิษดำเนินโครงการร้านรับซื้อของเก่าสีเขียวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ เพื่อที่จะให้ร้านรับซื้อของเก่ามีระบบการจัดการร้านที่ดี ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็สุขภาพอนามัยของผู้ประกอบการแล้วก็ผู้อาศัยข้างเคียงค่ะ นายอนุพันธ์ อัธรัตน์ผู้อำนวยการสำนักการจัดการกากของเสียและวัสดุอันตรายกรมควบคุมมลพิษเปิดเผยว่ากรมควบคุมมลพิษได้ดำเนินโครงการร้านรับซื้อของเก่าสีเขียวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ร้านรับซื้อของเก่ามีระบบการจัดการร้านค้าที่ดีไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพอนามัยของผู้ประกอบการและผู้อาศัยข้างเคียงรวมทั้งเป็นการสนับสนุนให้ร้านรับซื้อของเก่าได้พัฒนาระบบการบริหารจัดการร้านให้เป็นร้านรับซื้อของเก่ายุคใหม่สะอาดปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมโดยดำเนินการใน สิบเจ็ด จังหวัดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ลำพูน ลำปาง พิษณุโลก กำแพงเพชร สุพรรณบุรี นนทบุรี นครนายก สมุทรสงคราม บึงกาฬ ขอนแก่น ศรีสะเกษ ยโสธร สระแก้ว สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต และสงขลาค่ะ โครงการดังกล่าวนะคะจะรับสมัครร้านรับซื้อของเก่าเข้าร่วมโครงการและให้คำแนะนำถึงแนวทางการปรับปรุงร้านร้านที่เข้าร่วมโครงการต้องมีใบอนุญาตประกอบกิจการขายทอดตลาดและค้าของเก่ารวมไปถึงใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพที่ยังไม่หมดอายุและอยู่ระหว่างการดำเนินการ ร้านรับซื้อของเก่าที่สนใจนะคะสามารถที่จะขอใบสมัครหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สำนักกากของเสียและสารอันตรายกรมควบคุมมลพิษหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เก้า แปด สอง สี่ ศูนย์ แปด ถึง หนึ่ง หนึ่ง หรือว่าติดต่อทางอีเมล address นะคะ recycle เก้าเก้า at gmail dot com แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ซี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ค่ะต่อกันที่เกษตรทั่วไทยนะคะเกิดน้ำเสียในแม่น้ำป่าสักชาวบ้านเจ้าของผู้เลี้ยงปลากระชังนะคะเดือดร้อนอย่างหนักขณะที่เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานะคะก็ได้นำเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูรายละเอียดติดตามจากเกษตรทั่วไทยค่ะ
นายสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเดินทางมามอบปัจจัยการผลิตของมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแก่เกษตรกรผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมบรรยายพิเศษเรื่องการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นวิถีชีวิต เกิดน้ำเสียในแม่น้ำป่าสักชาวบ้านเจ้าของผู้เลี้ยงปลากระชังในอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเดือดร้อนอย่างหนักเนื่องจากปลาทับทิมที่เลี้ยงไว้ในกระชังถูกโรงงานปล่อยน้ำเสียทำให้ปลาตายทั้งหมดจำนวน เก้าสิบ กระชังเฉลี่ยกระชังละ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวตายหมดคาดเสียหายไม่ต่ำกว่า สี่ ล้านบาท ประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์คาดเงินสะพัดช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลดลงจากปีที่ผ่านมาเนื่องจากภาคเกษตรกรรมโดยเฉพาะพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิชื่อดังของจังหวัดสุรินทร์ส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งผลผลิตเสียหายจำนวนมากส่งผลให้ประชาชนต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายสคบกาฬสินธุ์ออกตรวจเต้นรถมือสองเน้นย้ำให้ร้านค้าและสถานประกอบการว่าปฏิบัติตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสลากและประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจการขายรถยนต์ที่มีการจองเป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเฉพาะธุรกิจให้เช่าซื้อรถยนต์เพราะที่ผ่านมาในต่างจังหวัดยังมีผู้ประกอบการธุรกิจบางรายไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องและมีผู้บริโภคถูกเอาเปรียบในเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก
ค่ะช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามยอดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ค่ะ